คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจจะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องจงกลกิ่งเทียน ซึ่งในวันนี้จะมีการถ่ายฉากบูที่เกรทวรินทร์จะต้องต่อสู้เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเจนนี่ งานนี้เกรทจึงต้องซ้อมอย่างจริงจัง ท่ามกลางการเอาใจช่วยของเจนนี่
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นฟังก่อน ลงไปนะ
โอ๊ยตายตาย แอะ เกรทน่ะซ้อมจริงจัง ส่วนเจนนี่ ก็นอนจริงจังเหมือนกัน แอะเจนนี่ค่ะ เจนนี่ช่างดูมีอารมณ์ร่วม ซะจนเจซึ้งใจแทนเกรท เจงเจง
อยากมีหมอนอยากมีหมอนอยากมีหมอนไว้นอนเล่น